วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็จะพบกับกิจกรรมหัวขาวในตำนานกลับมาแล้วฮะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับผมหนึ่งครั้งยี่สิบเพชร สิบครั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรสุ่มแบบพิเศษหนึ่งครั้งก็ห้าสิบเพชรนะครับผมก็จะเป็นแบบวงล้อมหัศจรรย์นะฮะคุณผู้ชมใครที่อยากได้ไอเทมในนี้เนี่ยก็สามารถมาสุ่มได้ที่กิจกรรมนี้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็หมดเขตวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณโนตโอซาบะนะฮะ นี่เป็นไงจริงๆชื่อว่า osaga นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมเรียกตัวเองว่าโอซาบะเล่นเฉยๆนะครับคือคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง skill โครโน สองพันยี่สิบสอง นั่นเองฮะอ่าก็คือจะอัปเดตเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมจะอัปเกรดให้มันเป็นเลเวลตันก่อนแล้วกันฮะ
Don't trust miracles. Trust me. Don't
โอเคเสียไฟเลเวลครบแล้วนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเนี่ยผมจะโชว์ skill ให้คุณผู้ชมเนี่ยดูก่อนแล้วกันนะครับว่า patch เก่า patch ใหม่เนี่ยว่ามันต่างกันอย่างไรนะฮะซึ่งทางซ้ายนี่เป็น patch เก่านะครับผมส่วนทางขวานี่เป็น patch ที่จะอัปเดตเร็วๆนี้นะครับผมก็คือ patch ใหม่นั่นเองฮะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถ stop หยุดวิดีโออ่านความต่างได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะทีนี้เนี่ยมาดูความต่างของแต่ละเลเวลก่อนแล้วกันครับอ่ะแล้วก็เห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับว่าความคล่องตัวมันจะหายไปนะครับผมซึ่งพูดง่ายเลยครับว่า patch ใหม่เนี่ย ความคล่องตัวจะไม่มีแล้วนะครับผมคือตอนที่กด skill เนี่ยมันจะวิ่งเท่าเดิมนะครับผมจะไม่วิ่งเร็วขึ้นจะไม่วิ่งช้าลงนะฮะจะวิ่งเท่าเดิมตามที่เราวิ่งตามปกติเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าก็คือจะเอาออกไปนะครับสำหรับ patch ใหม่นะฮะ และทีนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรีวิวโคโน่ patch ใหม่นะครับผมว่ามันจะน่าเล่นหรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าโดน nerf แบบจัดๆต่อให้มัน buff แล้วเนี่ยมันก็โดน nerf อยู่ดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปชมกันว่ามันจะควรได้หรือเปล่าใน สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของเรื่องของการ cooldown โคโน่นะครับผมว่าเมื่อเรากด skill เนี่ยมันจะ cooldown นานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันฮะฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็เป็น patch เก่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็น สองพันยี่สิบสอง ก็คือ patch ใหม่นั่นเองครับทีเนี้ยก็มาดู cooldown กันฮะมา อ่า patch ใหม่เนี่ยโคโน่จะอยู่นานขึ้นประมาณหนึ่งวินาทีนะครับคุณผู้ชมอ่ะไปต่อครับ ชัดเจนครับคุณผู้ชมฝั่งขวาเนี่ยเออไม่ใช่ดิฝั่ง patch ใหม่เนี่ยจะ cooldown เร็วกว่าฝั่ง patch เก่านะครับแต่ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยน่าจะแบบว่าเอ้ยชื่นใจว่ะสองพันยี่สิบสองเนี่ยเอ้ยดีจังเลยแม่งไม่อัพอัพเกรดอย่างเงี้ยเอ้ยดีดีดีนะดีดีอะไรเงี้ย cooldown ก็ไวกดโคโน่ไม่ก็ยืนนานอีกต้องหนึ่งวิแต่ว่าเสียใจด้วยนะคุณผู้ชมครับโคโน่ใน patch ใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ฮะ กดโคโน่ ปั๊บ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องว่า <laughs> คนที่อยู่ในโคโน่จะยิงออกข้างนอกไม่ได้แล้วนะฮะ เฮ้ย บางคนนี่แบบเราจะได้เลิกเล่นโคโน่กันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวหาว่าผมโม้ครับผมเดี๋ยวผมไปรีวิวแบบชัดๆให้คุณผู้ชมดูแล้วกันฮะซึ่งปกตินะครับคุณผู้ชมเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยกดโคโน่นะครับคนที่อยู่ในโคโน่เนี่ยจะสามารถยิงคนภายนอกได้ใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถยิงคนที่อยู่ในโคโน่ได้นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือ patch สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะส่วน patch ใหม่ครับตอนที่เรายิงคู่ต่อสู้ใช่ไหมก็จะสามารถยิงได้ปกตินะครับผมแต่พอเรากดโคโน่ปั๊บเท่านั้นแหละฮะ ยิงดู ปั๊บ ปั๊บ ยิงยังไงก็ไม่โดนคู่ต่อสู้นะครับผมเพราะว่ามันติดโครโน่ตัวเองนะฮะ เป็นไง patch นี้ ไหนทีเนี้ยเรามาลองระเบิดเซซึ่ง patch สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเมื่อฝั่งตรงข้ามกดโคโน่ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยโยนระเบิดไปนะครับผมก็จะกระเด็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกันอธิบายเฉยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยถ้าหากว่าเรากดโคโน่ใช่ไหมแล้วเราโยนออกไปอ่ะอันนี้ก็ปกตินะครับผมสามารถโยนได้นะครับผมใน patch สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่พอมา patch ใหม่ สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นเลยครับคุณผู้ชมครับกดโคโน่ปั๊บ โยนระเบิดดูซิ กระเด็นกลับมาอยู่ในวงตัวเอง What the fucker แม่ อย่างนี้จะเล่นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม หรือว่าจะเป็นแบบคลิปข้างต้นที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ฮะก็คือใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมครับ อ่าแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมากดโคโน่ดู ตุ้ม แตกคาโคโน่ very good สองพันยี่สิบสองอันนี้อย่างมาครับ เห็นไหมโคโน่ยังเซ็งครับบอกเลยแต่ว่ามันก็ดีไปอีกแบบนะครับคุณผู้ชมสำหรับผมเนี่ยผมก็ชอบนะส่วนตัวผมชอบมากจริงๆเห็นว่ากันว่าโคโน่เนี่ยมันช่างถึกเหลือเกิน ขนาดข้างในเนี่ยยิงออกไม่ได้นะครับผมอ่ะเผื่อผู้ชมเนี่ยสงสัยนะครับว่า ถ้าเป็นพวกรถล่ะมันจะขี่เข้าไปได้หรือเปล่ามันจะสามารถขี่ชนโคโน่ได้ไหมนะครับผมก็มาดูกันฮะก็คือเนี่ยผมก็จะกดโคโน่กันครับแล้วทีนี้ลองไปขี่รถมาชนดู อ้าวไม่ทัน มามามาทีนี้รถแรงกว่าเดิมเป็นรถสปอร์ตนะครับผมกดใกล้ๆเลยกดโคโน่ปึ๊บ ลองไปขี่ชนดู อ่ะทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมที่เหลือก็ถ้าคนอยู่ในโคโน่เนี่ยจะไม่สามารถที่จะยิงออกข้างนอกได้นะครับผมส่วนคนที่อยู่นอกโคโน่ก็ไม่สามารถที่จะยิงข้างในได้เช่นกันนะครับเออประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ patch ใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับอ่าการรีวิวก็จะประมาณนี้นะฮะสุดท้ายและท้ายสุดฮะก็จะมารีวิวกับตัวละครปริศนาที่ยังไม่มีชื่อยังไม่มีเอกลักษณ์ยังมีลักษณะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็มี skill ให้อ่านแบบคร่าวๆแล้วนะฮะก็คือ skill ของเขาเนี่ยจะทำงานเมื่อใช้ wall เท่านั้นนะครับผมจะฟื้นฟูความทนทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินาทีนะฮะและปืนไรเฟิลจู่โจมจะทำความเสียหายต่อ ice wall แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆเลยฮะเมื่อเราตั้ง ice wall นะครับผมปึ๊บ แล้วทีเนี้ยสมมุติว่าคู่ต่อสู้ทำลาย ice wall ใช่ไหมอ่ายิงไปสองนัดแล้วใช่ไหมครับ สี่นัด ห้าหก เห็นปะ มันจะแตกแล้วแต่มันไม่ยอมแตกนะครับผมคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะใกล้แตกแล้วเห็นปะมันก็จะไม่แตกนะครับผมมันจะซ่อมแซมการเสียหายของ ice wall ของเรานะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่เอา skill ของตัวละครตัวนั้นมาใช่ไหมครับเมื่อเราทำลาย ice wall เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ สองนัดละ อ่ะสี่นัดละ แตกครับผม นี่ฮะก็จะแตกง่ายแตกเร็วกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีฮะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าห้านัดก็แตกแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่ได้เอา skill ของตัวละครตัวนั้นมานะครับ โอเคประมาณ สี่ถึงห้า นัดก็จะแตกแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยที่จะ move on กับตัวละครโครโนนะผมว่าจะเล่นตัวละครไหนดีนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยจะตั้งคำถามว่าตัวละครใน patch ใหม่เนี่ยตัวไหนจะโกงกว่าโคโนนะผมซึ่งผมขอพูดแบบส่วนตัวแบบส่วนตัวผมเลยนะตัวละครใน patch หน้าที่โกงที่สุดก็คือเอร็อกนั่นเองครับผม นี่คุณผู้ชมอาจจะเอ้ยมันเอร็อกได้ยังไงวะอะไรเงี้ยผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีแล้วก็เทคนิคการเล่นอีกทีนะครับผมว่าเอล็อกเนี่ยมันโกงกว่าโคโน่ยังไงนะครับผมผมบอกเลยผมทำ combo skill ไว้แบบโคตรโหดอะบอกตรงเป็น combo skill ที่แบบโคตรจะตึงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นความคิดส่วนตัวผมเท่านั้นนะฮะสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ตัวละครตัวไหนเป็นตัวละครที่โกงตัวต่อไปสำหรับ patch สองพันยี่สิบสองคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเผื่อผมเนี่ยได้ความคิดใหม่ๆทำคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาอีกทีนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ